ตอนนี้เราอยู่กับเอาใจสายซีดงบน้อย part 3ครับ มาเปิดกล่องเจ้านี้เลย ตัวที่3ละ จากที่มีมา Destiny ของงานจีนนะฮะ เปิดกล่องเลยดีกว่า ตัวนี้คงไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วสิเนาะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มีกี่ซองเนี่ย มันมี2ห่อเลย แล้วก็มี manual มาให้นะ manual ตัวคู่มือ อันนี้ manual นี่ก็น่าจะเป็นก๊อปของบันได เรามาฉีกซองดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง แต่สีคือสีในกล้องกับสีของงานจริงนี่คือแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะ ตัวนี้มี part effect อะไรมาให้ มากกว่าตัวอื่นๆเลยนะเนี่ย มีสีเหลือง สีเหลือง เป็นสีเหลืองที่ดีนะ ผมว่าผมชอบสีเหลืองนี่เลย ในกล้องมันอาจดูสดมาก มันอาจจะดูสีเฉดเข้มขึ้นหน่อย แต่ว่าสีจริงๆมันคือแบบมันโอเคเลยอะ สีน้ำเงินก็คือสวยมาก สำหรับราคาเท่านี้นะ สามแบงค์แดงมีทอนเนี่ย สีเทาก็ จะมีความเทาที่อ่อนกว่าเจ้าตัว Freedom หรือตัว Infinite Justice นะฮะ มีมือมาให้เอามาเล่นเป็นมือกำกับมือที่ใช้ ยิงพลัง ยิงบีมหรือยิงอะไรสักอย่าง ส่วนสีแดงก็ ในกล้องมันสดมากเลยอะแต่มันไม่ค่อย แต่ว่าของจริงมันไม่ค่อยได้สดเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่ มีติ๊กเกอร์มาให้โอ้ตัวนี้สติ๊กเกอร์น้อยมาก น่าจะแยกสีมาให้ดีอยู่เลยให้สติ๊กเกอร์มาแค่นี้ มีฐานมาให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมคงไม่ใช้หรอก ฐานแบบเนี้ย มันง่อย แล้วนี่คืออีกถุงหนึ่ง คืออะไรเอ่ย ไม่มีอะไรค้างในถุงนะ part ปีกสีดำ ไอ้ตัวนี้ออก ไม่ได้ดำเข้มนะ ออกดำ ดำน้ำตาล ออกดำน้ำตาลน้ำตาลนะของจริงอ่ะ อันนี้สีขาว สีขาวเป็นขาวนวลๆ ไม่ได้ออกขาวแบบขาวจั๊วเหมือน Freedom part สีแดงนี่เห็นแล้ว โอ้ มีพนี part สีเขียวของเจ้าตัวปืนเดียวเร็วกัน หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เป็นเขียวที่ไม่ได้เข้มนะ เขียวอ่อนๆผมชอบนะ แล้วก็นี่เลย จัดเต็มมากเจ้าตัวนี้เรื่องเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ มีสั้น เอฟเฟกต์ ดาบยาว เอฟเฟกต์ของลำแสงตรงปีก เอาล่ะ ผมว่ามัน แต่ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะ ในส่วนครบไม่มีอะไรขาด เจ้าตัว เรามาเจอกันอีกทีตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วดีกว่า โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย